เขาต้องฉลาดพอที่จะ ทำไม่ให้เสียหาย ถ้าเราจะใช้เขา เราต้องไว้ใจเขา ภาษิตจีนเขาว่าอย่างนี้ถ้าจะใช้เขาจะจ้างเขาต้องไว้ใจเขา ถ้าไม่ไว้ใจเขาก็อย่า ใช้เขาหรืออย่าจ้างเขา นี่หมายความมันต้องมอบงานให้อยู่ในความรับผิดชอบของผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชา ที่ไว้วางใจได้ ยังจะต้องมี อุดมคติ อย่างเดียวกันด้วย ถ้าลูกจ้างมีอุดมคติอย่างนายจ้างอย่างหัวหน้า งานอย่างลูกน้องอย่างอุดมคติมันไม่ตรงกันมันก็เดินกันคนละทาง ทั้งลูกจ้างทั้งนายจ้างทั้งหัวหน้างานและคนงานมีอุดมคติตรงกันว่าเราทำเพื่อประโยชน์ แก่เพื่อนมนุษย์ ไม่ใช่ทำเพื่อตัวกูคนเดียว ถ้าทำเพื่อตัวกูคนเดียวเดี๋ยวก็ช่วยกันโกง ลูกจ้างหรือคนใต้บังคับบัญชาก็จะส่งเสริมหรือช่วยเหลือให้โกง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 กันใหญ่ แล้วมันจะเป็นอะไรมันอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะค่อยลองคิดดู ที่เราจะต้องมีอุดมคติ ของความเป็นมนุษย์ ให้ได้สิ่งที่ดีที่สุด ของความเป็นมนุษย์เหมือนด้วยกันด้วยกันที่กัน การบริหารคนที่มันยังมีสิ่ง ลึกลับอย่างหนึ่งคือ เครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจ เราไว้ใจเขาเรา รักเขาเรา หวังดีต่อเขา เดี๋ยวนี้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว น้ำใจ คงจะเคยได้ยินได้ฟังมาแล้วจากหนังสือธรรมะทั่วๆไปเรื่องสังคหวัตถุ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การพูดจาไพเราะ การบำเพ็ญประโยชน์ให้แล้วการ ทำตัวให้ เป็นเกลอเป็นเพื่อน กันมากกว่า ที่จะเป็นนายหรือผู้บังคับบัญชาที่ดุร้าย เรียกว่าความ งดงามในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน มันเป็นเครื่องน่วงเหนี่ยว ให้เกิด ความร่วมมือกันได้ นี่ข้อสุดท้ายบริหารทั่วไปบริหารโดยวงกว้างบริหารทั่วไป เมื่อกี้เราพูดถึงบริหารงานบริหารเงินบริหารคน อันสุดท้ายนี่เราจะเรียกว่าการบริหารทั่วไป คือมันรวบรวมทุกสิ่งเหล่านั้นเข้ามาเป็นอันเดียวกัน ได้เรียกว่าทั่วไป จะต้องมีคุณธรรม ฉลาดสามารถกว่าธรรมดามาก นั้นหัวหน้าผู้นำต้องฉลาดกว่าลูกน้องมากมายหลายเท่านะ มีหมวดธรรมที่ สำคัญที่เรียกว่า สัพพุริสธรรมธรรมะของคนดี ของสัตตบุรุษของผู้ที่จะมีแต่ดีไม่มีเสียเนี่ย สัตตบุรุษธรรมะของสัตตบุรุษ หาอ่านได้จากหนังสือธรรมะทั่วไปเรียกว่าสัพพุริสธรรม รู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักตนรู้จักประมาณรู้จักกาลเวลารู้จัก ความถูกต้องพอดีรู้จักบริษัทรู้จักบุคคล รู้จักเหตุคือสิ่งที่ฝ่ายเป็นฝ่ายเหตุรู้จักผลคือสิ่งที่เป็นฝ่ายผลที่จะเกิดขึ้นว่ามันมีอย่างไรและมันคาบเกี่ยวกันอย่างไร รู้จักตนเองว่าเป็นอย่างไรสามารถเท่าไร รู้จักกาลคือรู้จักเวลาที่ถูกต้องที่เหมาะสมไม่ผิดกาลไม่ผิดกาละ รู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักตนเองรู้จักประมาณรู้จักกาล รู้จักบริษัท คือ ความเป็นหมู่ความผูกพันกันเป็นหมู่ ธรรมะสำหรับการผูกพันกันเป็นหมู่แล้วหมู่นั้นๆเขามีอะไรอย่างไร จะเข้าไปสัมพันธ์กับหมู่นั้นๆจะต้องทำตนอย่างไรจะต้องจัดการอย่างไร เพราะเราก็หมู่หนึ่งเขาก็หมู่หนึ่งมันก็ต้อง หาเข้ากันได้อย่างถูกต้อง แล้วก็รู้จักบุคคลปัจเจกชนแต่ละคน เมื่อกี้ที่ที่เรียกว่ารู้จักตนนำคนคนเดียวคือตัวเอง ที่รู้จักผู้อื่นแต่ละคนละคนเป็นอย่างไรรู้จักผู้อื่นที่รวมกันเป็นหมู่เป็นหมู่นั้นเป็นอย่างไร รู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักตนรู้จักประมาณรู้จักกาลรู้จักบริษัทรู้จักบุคคล ย่อมันจำง่ายมันก็อย่างนี้ ถ้ามีความรู้อย่างนี้เพียงพอแล้วนั่นสามารถบริหารได้ทั้งหมดบริหารทั่วไปบริหารได้ทั้งหมดแหละ ปัจจัยสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือสัมมาทิฏฐิ ถ้าจะบริหารกันเป็นการทั่วไปต้องมีสัมมาทิฏฐิ ความเข้าใจที่ถูกต้อง มีความถูกต้อง ในความคิดความเห็นความเข้าใจความรู้สึก ไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิ มีกันทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายผู้บังคับบัญชาหัวหน้างานและลูกน้องผู้ใหญ่อยู่ใต้บังคับบัญชา และต้องอาศัยหลักพื้นฐานสำคัญอย่างยิ่ง ตลอดเวลาสิ่งนั้นคือความไม่เห็นแก่ตัว หัวหน้าเห็นแก่ตัวลูกน้องก็แย่ลูกน้องเห็นแก่ตัวหัวหน้าก็แย่ เห็นแก่ตัวทั้งสองฝ่ายมันก็ได้กัดกันเป็นแน่นอน ทั้งลูกน้องและทั้งหัวหน้า ความไม่เห็นแก่ตัวนี่มันเป็นหลักพื้นฐานเป็นหลัก สูงสุดในพระพุทธศาสนาไม่เห็นแก่ตัวก็ไม่เกิดกิเลส ก็ไม่เกิดการขัดแย้งซึ่งเป็นสิ่งอุบาท ความขัดแย้งในบาลีเรียกว่าอุบาทหรืออุปัทวะ มันก็มันมีแต่ ความสงบราบรื่นมันจะเป็น ไปได้ถึงสูงสุดคือเป็นพระอรหันต์นู่นถ้าไม่เห็นแก่ตัว อยู่กันที่นี่ก็เป็นผาสุกเป็นสังคมที่ผาสุก เอาละทีนี้จะพูดคำสุดท้ายก็คือที่เรียกว่าแบบพุทธแบบพุทธ จะทำอะไรแบบพุทธกันแล้ว ก็แบบพุทธนี่ต้องรู้จักความหมาย ของคำว่าพุทธนะ ในหลักทั่วไปง่ายๆถือกันมาแต่เดิมแต่ไหนแต่ไรมาแล้วก็พุทธะนะ คือผู้รู้ คือผู้ตื่น คือผู้เบิกบาน ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน มันจะเป็นได้เพราะไม่เห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวจะเป็นผู้รู้ไม่ได้ผู้ตื่นไม่ได้ผู้เบิกบานไม่ได้ เห็นแก่ตัวมันคือโง่คือไม่รู้ ไม่ตื่นจากหลับคืออวิชชา แล้วก็เบิกบานไปไม่ได้เพราะมันมีแต่อุปสรรคแต่ ศัตรู พูดถึงผู้รู้ ก่อนผู้รู้ก็คือรู้สิ่งที่ควรรู้ คำว่ารู้นี่รู้ เพียงพอเต็มที่ในหน้าที่ที่ควรรู้ไม่ต้องรู้ทั้งหมด รู้ทั้งหมดก็ เป็นความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอด